และนี่คือเรื่องจริงสุดเหลือเชื่อที่คุณเองต้องขยี้ตาดูหลายรอบครับ บอกเลยว่าวงการสะสมรถยนต์นี่มันโหดจริงๆ ต่อให้เหลือแค่โครงราคาก็พุ่งได้เหมือนจรวด เพราะนี่คือซาก Ferrari ที่ถูกเผา แต่กลับขายได้แพงกว่ารถป้ายแดง ถ้าใครอยู่ในวงการสะสมรถหรูจะรู้เลยครับว่า รถบางคันไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือชิ้นงานศิลปะที่มีเรื่องเล่า แค่ชื่อรุ่นบวกกับตำนานของมันก็ทำให้ราคาพุ่งเกินจินตนาการได้ครับ ย้อนกลับไปในปี 2023 ในงานประมูลรถสุดหรูระดับโลกที่มอนเทเรย์คาร์วีคประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่ถือเป็นหนึ่งในเวทีประมูลรถยนต์หายากที่เหล่านักสะสมตัวเป้งจากทั่วโลกจะมารวมตัวกันครับ และในปีนั้นเอง มีหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้ทั้งวงการสะสมรถยนต์ถึงกับต้องอ้าปากค้างไปเป็นแถบๆ นั่นคือมีการนำซากรถ Ferrari 500 Mondial Spider Series ปี 1954 ขึ้นไปประมูลจริงๆ ครับ พอเริ่มเปิดประมูลราคาตั้งต้นอยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ราคาก็พุ่งทะลุเพดานจนราคาสุดท้ายจบที่ 1.8 ล้านเหรียญ หรือเกือบ 87 ล้านบาทเลยทีเดียว โอ้โห นี่มันซื้อคฤหาสน์ได้เป็นหลังๆเลยนะครับเนี่ย คำถามคือทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ อย่างที่บอกครับ แค่ชื่อรุ่นบวกกับตำนานของมันเรื่องราวสำคัญกว่าสภาพจริง ยิ่งรถคันนี้เป็น Ferrari รุ่นหายากผลิตออกมาเพียงแค่ 13 คันบนโลกเท่านั้น แถมคันที่ถูกนำมาประมูลก็ผ่านการแข่งจริงในยุค 50 มาแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น มันยังผ่านศึกแข่งรถมาหลายสนาม และยังถูกขับโดยตำนานนักแข่งระดับโลกอีกด้วย นี่แหละครับเสน่ห์ของวงการสะสมรถยนต์หรูระดับโลก ที่บางครั้งมูลค่าของตำนานมันสูงยิ่งกว่าสภาพจริงหลายเท่า ใครได้ไปครอบครองก็เหมือนได้เป็นเจ้าของชิ้นส่วนประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้